Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
สวัสดีครับ มาพบกับ OK Motobike อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราจะมาเริ่มคืนชีพเจ้า RC แปดสิบ กันนะครับผม รถคันนี้อายุอานามก็น่าจะประมาณ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็ผลิตตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็เป็นรุ่นน้องผมไม่กี่ปีนะนี่แหมบอกอายุไปหมดเลยนะ เราก็จะทำกันแบบประหยัดงบนะครับผมค่อยๆซ่อมปรับปรุงไปทีละอย่างนะครับ ทีละสเต็ป เรียกว่าทำแบบอนุรักษ์กันแล้วกันเนาะ เพื่อให้เขาได้กลับมาวิ่งบนถนนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบแข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้กลับมาใช้งานได้อีกนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันทำกันไปทีละสเต็ปสเต็ปเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับ ตัวนี้เป็น RC แปดสิบ นะครับ ตัวไมค์จะมีให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ท้ายแตกนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ แตกเยอะเลย ว้าว เดี๋ยวค่อยถ้าหาได้ค่อยไปหาใหม่ ก็เดี๋ยวปลุกให้มัน มัน มัน มันติดอยู่นะ ก่อนจอดมันติดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปขี่เล่น ทำขี่เล่น หาขี่เที่ยวด้วย RC แปดสิบ ดีกว่า น้ำมันแพงแต่ทำสองจังหวะนะ Nope. หัวร้อนหน่อย โอเค เดี๋ยวขออนุญาต อ่า เปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนอะไรก่อน ตัวนี้ครับที่รั่ว ตัวปั๊มโอโตลูปมันรั่วออกที่รูข้างล่างนี่ พอเวลาจอดปุ๊บไหลเต็มขาตั้งเลย โอโตลูปไหลทิ้งหมดนะ ต้องเปลี่ยนต้องอันนี้ได้หามือสองมานะ เปลี่ยนได้นะ แล้วก็ถอดบังโคลนไอ้บังโซ่ ยากมากครับ รุ่นนี้มีน็อต มีน็อตข้างในตัวหนึ่ง ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ถอดก่อนนี่ ถอดหมดเลย โอเค โอ้จอดไว้นานจักน้ำเข้าตอนไหนครับ ถ่าย เอา ไอ้ปั๊มมอเตอร์ลูปออกมาถึงเห็น นี่ ถอดปั๊มมอเตอร์ลูปออกมาปุ๊บ มาเป็นนมเลยครับ มันเครื่องไหลออกมาเป็นสีนมเลยโอ้งานมีงานมีงาน เยอะด้วยนะครับนี่ ตัวนี้น่าจะน้ำมันเครื่องลิตรหนึ่งเลยนะ เป็นนมหมดเลยน้ำเข้านะครับ จอดนานเกิน เจ็ดคูเจ็ดคู ก็ไปได้ ชุด ชุดซ่อม ปั๊ม ทู ที นะครับ เป็นของไม่ใช่ของมันไม่มีของแท้นะหาของแท้ยากนะครับ ใช้ทดแทนอะไรเดิมก็เป็นผมจะเอาเป็นแค่ประเก็น ประเก็นใน ตัวประเก็นฐานเสื้อ ไอ้นี่นะเสื้อปั๊ม เสื้อปั๊มตัวนี้นะครับ มัน ตัวปั๊มตัวนี้มันรั่วนะเคยเปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้วนะมันไม่หายเดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวรื้อออกเปลี่ยนอีกทีนึงเครื่องมันก็น่าจะพอมีอยู่ RC แปดสิบ แต่ว่าเดี๋ยว ล้างเครื่องล้างอะไรด้วยมันเคลอะมากเลยแล้วก็โอ้หลายอย่างโช้คด้วยอะไรด้วยนะ พวกโช้คน้ำมันโช้คเดี๋ยวเปลี่ยนหมดแหละ แล้วก็ตอนวิ่งมันมีดังแก๊กๆน่าจะเป็นที่ข้อต่อโซ่หรือไม่ก็ ตัวสเตอร์หน้าไม่น่าเป็นอะไร เพราะว่าสเตอร์หน้ามันก็หมุนปกติแต่ตัว ตัว ปั๊มมันซึมนะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำความสะอาดแล้วก็ เปลี่ยนใส่ ปั๊มใหม่เข้าไป เดี๋ยวรื้อทำกัน เดี๋ยวโอโตลูปเรา ใส่ไปสัก นิดนึงก่อนนะครับ เพื่อ ดูว่าถ้ามันรั่วอีกมันจะได้ไม่เปลืองนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ไปนิดนึงก่อน นิดนึงพอมันมี เดี๋ยวผสมถังไปสัก ครึ่งฝา เติมเอาแค่สัก แปดร้อย มิลลิลิตรพอนะครับแปดร้อยซีซี ยังไม่เอาเยอะมากเดี๋ยวค่อยมาเติมเพิ่มเอาเอาแค่พอมีน้ำมันเครื่องในเครื่องเพราะว่า เหมือน ตอนถ่ายออกมามันเป็นนมเหมือนมันจะมีน้ำเข้าไม่รู้มันเข้าทางไหนนะเดี๋ยวค่อยหาสาเหตุเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวค่อย มาดูหาสาเหตุเอาว่ามันจะ น้ำเข้าได้ไหมนะกลัวน้ำมันยังเข้าอยู่ เติมน้ำมันเติมโอโตลูปไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวลอง สตาร์ทดู ว่าติดไหม ตอนก่อนจอดมันติดนะครับ ว้าว ติดอยู่นะ ยังเร่งไม่ได้ อ่าติดอยู่นะเสียงเครื่องเงียบด้วย เดี๋ยวจูนอากาศ นี่ตั้งให้รอบให้มัน ได้อุ่นเครื่องก่อนนะครับ เสียงปั๊มลมดังหน่อยนะ เดี๋ยวเอาลงหน่อย เดี๋ยวเหลือถ้าเครื่องมันอุ่นแล้วเดี๋ยวลองจูนอากาศดูว่าอยู่หรือเปล่าแต่ผมว่ามันเดินเบาได้นะ อันนี้ ตัวโช้คตัวนี้มัน หลวมนะครับ ต้องแก้ไขแล้วก็ เสื้อสูบฝาสูบ ยังไม่ได้เปิด สภาพมันยัง เขอะๆเลยเขอะมากเลยได้ ล้างเครื่องกันชุดใหญ่ เดี๋ยวลองจูนจูนจูนอากาศดูว่ามันได้ไหม เราลืมไล่ ไล่อากาศ ปั๊ม autolube นะ เดี๋ยวรอดูว่ามันมี ไล่อากาศ ตัวปั๊ม ต้องไล่อากาศ ตัวนี้นะครับ ตัวไล่อากาศในปั๊ม เราต้องคลายน็อตออกมาก่อน คลายน็อตออกมาให้ autolube มันไหลออกมาเลยนะ พอดีถ้า อ่า อย่างนี้มีนะครับ แล้วก็เราก็ปิดคืน แสดงว่า autolube เข้า แสดงว่า autolube เข้าตัวปั๊มแล้ว เราก็ปรับให้มัน ให้มันกิน autolube หน่อยให้ เข้าไปตาม สายนะครับสองเส้น ล่างบนให้มันเข้าไปในห้องเผาไหม้นะหล่อเลี้ยงลูกสูบมันจะได้ไม่ติด ระบบเจ็ตคูลน่าจะทำงานนะ แต่สังเกตดูควันยังไม่ออกนะครับควันยังไม่ออกท่ออันนี้คือเจ็ตคูลครับ เจ็ตคูลคือมีใบพัดระบาย ระบายเสื้อสูบนะดูดอากาศจาก ฝั่งนี้เข้าไป จะมีช่องเลยนะแล้วก็ไปเป่า เป่าเสื้อออกด้านนี้ ออกรูรูนี้นะครับรูล่างเนี่ยมองเห็นเป็นรูอากาศอยู่นะ เช็ดคูนะ ควันยังไม่มานะครับ แต่ว่าเดินเบาอยู่แล้ว เดี๋ยวเบาลงอีกหน่อยนึงก็ได้ เครื่องร้อนแล้ว เดินเบานิ่งมากนะครับรถไม่เคยแกะ รถไม่เคยผ่าเครื่อง จะดูว่าน้ำมันเครื่องน้ำมัน โอโตลูปมันไหลออกจากตรงนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเช็ดให้มันแห้งก่อน เพราะว่าที่ผมเปลี่ยน ที่จอดคราวที่แล้วโอโตลูปมัน จอดเฉยๆแล้วโอโตลูปมันไหลทิ้งหมดเลยนะ ไหลออกจากถังอันเนี้ยหมดเลยตอนนี้โอโตลูปเราอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา สังเกตดูนะครับ พรุ่งนี้ถ้า ถ้ายังอยู่ขีดเดิม ก็ ไม่ซึมไม่รั่ว ตัวโอโตลูป อ่าดูแล้วนะ ไม่ ไม่ซึมนะครับ ตัวโอโตลูปไม่ซึม เอ่อ วานใส่ไว้ตรงตรงขีดนี้ ก็ยังอยู่ปกติ แล้วก็ อ๋อผม ลืมใส่คันเกียร์ จะไปขี่อยู่แล้วลืมใส่คันเกียร์จะใส่คันเกียร์ก่อน ก็ยังไม่ล้างนะภาพ นี่แหละไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวไปลองเฉยๆ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน Test ครั้งแรกนะครับแล้วก็ test กล้องด้วย test รถด้วย ไป เติมน้ำมัน รถแม่บ้าน ชิวๆ <laughs> ไปได้อยู่ เกียร์สี่แล้ว โช้คย้วยไปหน่อยโช้คมันเสียนะครับโช้คหน้ามันเสีย
เดี๋ยวต้องไป เติมน้ำมันใหม่แล้วก็ ดูโช้คหลังใหม่ แต่ว่าก็โอเค มีควันออกเปล่าไม่รู้ ดูควันหน่อยควันออกไหม นี่วัยรุ่นยุคเก้าสิบหันมองท่อ ได้ขี่ในถนนในหมู่บ้าน ก็รถจะไม่ค่อยเยอะลองดูก่อนโอ้โหยางแข็งมากเลยเติมมาแข็งเลยเดี๋ยวค่อยปล่อย ปล่อยลมยางออกหน่อย โอเคนะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอชม อี พี ถัดไปนะครับน่าจะได้อัปเกรดอะไรอีกหลายๆอย่างสำหรับเจ้า อาร์ ซี นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ